นี่เลย มีพร้อม โอ้โหเกือบร่วง เอ้า สวัสดีครับทุกคน อยู่ผมเจ๋งนะครับ เคยไหมครับเพื่อนๆ เวลาเราเล่น NintendoSwitch ไปนานๆเนี่ย เรารู้สึกปวดมือ แล้วก็เมื่อยไปหมด จะหากริปต่างๆมาช่วยเนี่ย บางอย่างก็ช่วยได้บ้าง หรือบางอย่างก็ไม่ค่อยช่วยเลย วันนี้นะครับผมมีสินค้าอย่างหนึ่งมาแนะนำนะครับ ซึ่งอันนี้ผมสั่งมาจากต่างประเทศเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันมันคืออะไร คือ ปึ้ม เจ้านี้เลยนะครับ ข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ ว่าข้างในนี้มันคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนี่เลยคัตเตอร์ของเรา มาแล้วไม่มีอะไรแล้วข้างใน โอเค เจ้านี่เลย Satisfye นะครับ มันคืออะไร มันคือกริปจับของ NintendoSwitch นะครับ ที่จะทำให้จับ NintendoSwitch ได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับ สบายมือมากขึ้น แล้วมันมีอะไรข้างในเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเค เริ่มจากข้างบนนะครับ มันจะเป็นเปิดขึ้นมา ว้าว นี่นะครับ สวยงาม ด้านในกล่องนะครับ ก็จะมีกระเป๋ามาให้ ใส่ห่อพลาสติกมาอย่างดีนะครับ สวยงาม เดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อครับว่ามันมีอะไรบ้าง โอเค แกะออกมาแล้ว โอ้โห วัสดุเนียนเลยนะครับ เป็น hard case แข็งเลยนะครับ มีที่จับมาให้นะครับ แบบนี้ ถือไปได้สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นยางนะครับ เป็นซิป ตรงที่จับนี้เป็นยาง แกะออกมานะครับด้านใน โอ้โห โห เป็นกำมะหยี่ เนียนๆ เลยอะ มีซิปเก็บมาด้วย เก็บของข้างในอีก สุดยอดว่ะ ตัวนี้ มีที่เก็บการ์ดเกมด้วย โอ้โห แล้วก็อย่างนี้ครับ มันเป็นยาง และด้านในเนี่ยมันเป็นกำมะหยี่ แบบเนียนๆอะ มีโลโก้ โอ้โห ซิปด้านในนะครับ โอ้โห ตรงนี้มี USB A to USB C นะครับ แล้วก็มีอนาล็อกนะครับ เป็นยางซิลิโคนนะครับ ใส่อนาล็อกนะครับ นี่เป็นตัวที่เราสามารถรวม Joy-Con นะครับ เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ เวลาเราพกไปไหนมันจะได้ไม่ได้แบบกระจัดกระจายนะครับ แล้วก็เปิดออกมาฟึบโอ้โห พระเอกของเราก็คือเจ้านี่เลย Satisfye นะครับ มันคือเป็นพลาสติก แต่ว่าเป็นพลาสติกแบบจับแล้วรู้สึกแบบดีๆอ่ะ รู้สึกเนียนมือครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นซิลิโคนไม่ให้เครื่องเราเนี่ยไปสัมผัสโดยตรงกับพลาสติกนะครับ ก็คือเวลาเราจับเล่นเนี่ย จะประมาณนี้ โอ้โห ดู พอดีมือมากนะครับ Satisfye เดี๋ยวมาดูกันว่าเวลาใส่เจ้า NintendoSwitch แล้วมันเป็นยังไงนะครับ นี่เลย มีพร้อม ฟึบ ให้ดู โอ้โห เกือบร่วง นี่นะครับ ใส่ ชึบ มันจะหนืดๆนิดนึงเพราะมันเป็นซิลิโคนนะครับ ชึบ เข้าแล้วอย่างนี้นะครับ ดันเข้าไป สองฝั่ง โชเดะ เรียบร้อย แล้วเวลาเราจับเล่น โอ้โห ถนัดขึ้นเยอะ วัสดุอุปกรณ์เจ้าตัวนี้นะครับ ถือว่าดีมากนะครับ คุ้มค่ากับราคาที่เสียไปมากนะครับ ก็คือถ้าเราเนี่ยอยากจะเสียบกับ dock ก็คือเราก็ถอดออกมา แต่ว่าการถอดก็ไม่ยากนี่อันนี้ผมถอดให้ดูเลยปึ๊บ ง่ายดายมากเห็นไหม วิธีการถอดก็แค่ เสียบเข้าเสียบออกแบบนี้นะครับ การใส่ก็เหมือนเดิมดันเข้าไป มันก็จะหนืดๆนิดนึง แต่ว่า เพื่อความชัวร์ก็คือมันไม่ตกแน่นอนนะครับ เขาเคลมมาอย่างนั้น อ่ะผมไม่ดูเห็นไหม มันไม่ตก เห็นไหม เห็นไหม การจับก็โอเค เล่นได้แบบถนัดมือมากนะครับตัวนี้สำหรับใครที่ชอบการเล่นแบบ handheld แนะนำเจ้าตัวนี้เลย Satisfye ราคาของเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมสั่งในเว็บประมาณ 50 กว่าเหรียญ ตีเป็นประมาณ 1,700 นะครับ 1,700 กว่าบาท แล้วก็มาโดนภาษีอีก 300 นะครับ ก็จะประมาณตกอยู่ประมาณ 2,000 บาทนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ราคาจะสูงนิดนึง แต่ว่าผมว่าคุ้มกับราคาที่เสียไปนะครับ กับเงินที่จ่ายไปนะครับ กล่องเขานี่ก็เป็น hard case อย่างดี คุณภาพนี่ หายห่วง แล้วก็พอเราเล่นเบื่อแล้วใช่ไหมเราสมมติเราจะไปข้างนอกนะครับเราไม่ต้องแกะออกนะ เราก็แค่ใส่เข้าไปเลย แบบนี้ ก็จะมีสายรัดมาให้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นกำมะหยี่อย่างดี สุดยอดเลยเนื้อแบบ เนียนมาก strap เข้าไปนะครับ ติดเข้าไป แล้วเราก็ปิดซิป เรียบร้อย ถือออกไปข้างนอกได้เลย สะดวกมาก เกมเราอยู่ข้างใน เดินทางก็ใส่เข้าไปในกระเป๋าอีกทีนะครับ ตัวนี้ถือว่าเยี่ยมยอดนะครับ ก็คือสรุปนะครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ ใครที่ชอบการเล่นแบบ handheld นะครับ ก็คือสามารถทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยล้ากับการเล่นนานๆนะครับ ข้อมือเนี่ยเป็นทรงแบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็พกพาสะดวก อุปกรณ์แข็งแรง อุปกรณ์ดีนะครับ สรุปนะครับ เยี่ยมไปเลย แล้วก็ใครที่ชอบคลิปประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคอมเมนต์นะครับ สงสัยตรงไหนสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวไปเล่นเกมก่อนนะครับ สวัสดีครับ